เจริญพรท่านทั้งหลาย ภาพของนักเรียนชั้นม สี่ ที่เริ่มต้นเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลาย นำโดยท่านผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคมจังหวัดตราด ได้พาลูกๆมาทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุดคือมาได้ฝึกสติ ได้เจริญสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาอันจะพาให้พ้นทุกข์เริ่มต้นเปิดเทอมใหม่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้แล้วเป็นอมตะที่สุดมากเท่ากับการให้สติและปัญญาแก่ลูกหลานของเรา และลูกหลานของเราก็จะนำสติปัญญาไปสร้างสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดคือไปสร้างชาติสร้างอนาคตและกลับมาดูแลเราเราจะไม่ได้แข็งแรงเท่านี้ไปนานนักเพราะชีวิตของเราย่อมไปสู่ความแก่ชราวันหนึ่งเขาเหล่านี้ก็จะแข็งแรงและกลับมาดูแลเราอย่างชนิดที่เป็นความอัศจรรย์ของชีวิตเท่าที่จะพึงมีได้คือการดูแลเขาและเขากลับมาดูแลเราถือว่าเป็นการตอบแทนซึ่งกันและกันวันนี้เขาสมิงวิทยาคมยังคงยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นการสร้างสรรค์โลกนี้ให้จรรโลงได้ยิ่งกว่าสติและปัญญา ดังที่โรงเรียนได้นำมาเข้าค่ายที่วัดท่าโสมในปีนี้เริ่มต้น การเปิดการศึกษาใหม่เทอมที่หนึ่งด้วยปัญญาและสตินับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนายิ่งนักขออนุโมทนา ทั้งหลายเมื่อสักครู่ เป็นนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคมตอนนี้เป็นน้องม หนึ่ง โรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนได้เปิดเริ่มต้นเทอมใหม่ รับน้องใหม่ ด้วยการใส่ใจให้เด็กๆได้มีสติ โรงเรียนใดส่งเสริมให้เด็กๆมีสติ อันจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ได้เท่ากับว่าให้อาวุธที่สำคัญกับเด็กๆเพราะจะไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้เขารอดปลอดภัย ในสังคมที่น่ากลัวนี้ได้นอกจากการมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต ขออนุโมทนากับคณะครูทุกท่านทั่วประเทศไทย ที่ได้เสริมสร้างปัญญาให้กับศิษย์ของตน อันเป็นการให้อาวุธสำคัญที่เขาจะพาตัวรอดได้ จึงขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ทั่วประเทศไทย บัดนี้โรงเรียนเปิดแล้วขอจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อความเป็นคนดีเป็นคนเก่งเพื่อเดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและเพื่อความสำเร็จในชีวิตของเราร่วมกันขออนุโมทนาเปิดเทอมทั่วไทยสาธุ